าย เปิดคลิปแม่งอ้าวเปิดแล้วเหรอวะ ก็ตอนนี้อยู่กับผมทีโม คนเดิมเพิ่มเติมคือเพิ่งไป rebirth มา ก็ tier 6แล้ว ซึ่งนั่นไม่ใช่ประเด็นหลัก ประเด็นหลักที่จะมาพูดถึงในวันนี้เลยก็คืออธิบายเจาะจงเกี่ยวกับ Summoner หรือจะเรียกเหี้ยอะไรก็ได้ แต่กูจะเรียกหน้าด้านๆเนี่ยแหละว่าผู้ใช้ Stand โดยความสามารถของผู้ใช้ Stand นั้นถือว่าค่อนข้างจะน้อย แต่สุดท้ายก็ยังเป็นรองไอเซตกับคอสไลน์กูอยู่ดีนะ ซึ่งความสามารถของมันก็คือครอบครัว ประมาณนั้นไอ้เหี้ย ซึ่งมันเริ่มไปที่ buff เลยก็คือเพิ่ม stamina แล้วก็เพิ่มเลือด ส่วนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีอาวุธให้ตั้งแต่เริ่มเกม ซึ่งนั่นก็คือไอ้ดาบเวงเนี่ย แล้วก็ข้อเสีย debuff speed ในการวิ่งนั้นก็ถือว่าช้า ซึ่งผมไปลองมาแล้วก็ช้าลงนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆนะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็นะ ตามสภาพ ตัวนี้แม่งโคตรไม่เหมาะกับการใช้ปืน แต่ธนูนะอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ คือไอ้การที่มีอาวุธตั้งแต่เริ่มเกมมันก็ดีหรอก แต่ประเด็นก็คือ ตัวละครนี้มึงไม่สามารถใช้ melee อื่นได้ มึงจะถูกบังคับให้ใช้ไอ้ดาบนี้ ตั้งแต่ต้นเกมจนถึงท้ายเกม ซึ่งถ้าถามผมว่ามันเป็นข้อเสียไหม ไม่นะ เพราะเอาเข้าจริงๆไอ้ดาบเวงเนี่ยแม่งก็ถือว่าแรงเหี้ยๆเลยแหละ มันแรงมากพอจนแทบจะชิดซ้ายได้เลยนะ แบบตบหัวอีไปหนึ่งทีแล้วบอกนะว่ากูนี่แหละพระเจ้าองค์ใหม่ไอ้สัตว์ ซึ่ง by the way มาเริ่มกันเลยดีกว่า โดย tier ที่ผมแนะนำให้เอาไปก็คือ Max HP 20 อันนี้จำเป็นแน่นอนเพราะไอตัวเนี้ยแม่งใช้เลือดเยอะ แล้วก็ Heavy Swing อันนี้มึงจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นก็ได้เรื่องของมึงเลย แค่กูชอบตีหนักเฉยๆ บวกกันแม่งมี stamina เยอะ แล้วก็ป้องกันการถูกยิง ซึ่งก็นะ อันนี้ใครจะเปลี่ยนไปเป็นป้องกัน damage ทุกรูปแบบ 15% ก็ได้เรื่องของมึง แต่กูจะเอาป้องกันปืนไว้ก่อนนะ ก็นึกว่าฝนตกไอสัตว์อุตส่าห์ดีใจ ส่วนตัวผมชอบฝนตกอะนะ ส่วน Equip ที่ผมแนะนำเลย ใช่ ไอเนี่ยแหละ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยนะว่า เฮ้ย มันจะ work เหรอวะ เดี๋ยวกูทำให้ดู ว่าแม่งโคตรดี มันใช้ combo กับ perk นี้ได้ดีมากเลยล่ะ ซึ่งก็นะ มาเริ่มกันเลย แล้วก็จะมีบางรูปแบบนะ ในการใช้งานไอ้ perk เนี่ย ที่ผมไม่สามารถแสดงให้ดูได้ คือคุณต้องไปลองด้วยตัวเอง แหลกชิบหายเลยสัตว์ โอ้หมายนี่ชิ้นที่8 8.7 FPS โอ้มีใจ Decaying Winter ทุกๆวันนี้แม่งยิ่งอัปเดตยิ่งแหลกเว้ย ก็เนี่ยนะ เอ้ยแหลก ภาพกูก็ปรับให้น้อยสุดแล้วนะ แม่งค่อยๆงอละ ก็เนี่ยลักษณะของไอ้ดาบ ซึ่งถ้าถามผมว่ามันแรงไหม แรงในระดับหนึ่งเลย ค่อยบ่เกี่ยวค่อยไม่ยุ่ง เรื่องของ AK ซึ่งก็อยากจะบอกนะว่า รูปแบบของดาบนั้น แม่งไม่มีความเท่เลยในสายตากู มึงไปเอาของไอ้สกินเนอร์มา แม่งยังจะเท่กว่า เชื่อกูเหอะ นี่ก็คือฟังรัว ซึ่งก็ถือว่าดี และนี่ก็คือโจมตีหนัก เป็นไง เสียงอย่างเฟี้ยว แล้วก็นะ skill ของมัน summon กด F ครั้งเดียวจะเป็นการ summon มันออกมา แต่ถ้าเกิดกดค้าง มันจะเป็นการล็อกเป้าหมายให้ไปโจมตีตัวนั้น เดี๋ยวกูทำให้ดู ส่วนไอ้ดาบเนี่ย มึงก็สามารถเอาไปล็อกเป้าหมายได้เหมือนกัน คือแค่เดินเข้าไปโจมตีศัตรู ศัตรูตัวนั้นจะถูกล็อกเป้าโดยทันที ก็อาจจะเห็นนะว่า เฮ้ยแม่งก็ไม่ได้ดีอะไรมาก แค่ฮิว5หน่วยเนี่ยนะ คือเอาจริงๆมันต้องฮิวหลังจาก summon ออกมานะ ไม่ใช่แม่ง summon 2อย่างอะ ก็ตามนั้นแม่งโดน target เรียบร้อย นี่ก็คือตอนที่มึงใช้ Heavy Attack อย่างที่เห็นมันจะโดน target แล้วนี่ก็คือตอนกดค้าง ซึ่งมึงอาจจะแบบไม่เห็นอะไรนะ แต่ถ้าเกิดมึงสังเกตดีๆ มันจะมีแท่ง ยาวๆกลมๆออกมานะ เนี่ยมึงเห็นไหมอันนั้นแหละ ซึ่งหากมันไปโดนตัวศัตรู ศัตรูนั้นจะติด stun แล้วก็จะถูกล็อกเป้าหมายโดยทันที ซึ่ง นั่นก็แค่เบื้องต้นที่ใครๆก็รู้ ตอนนี้เรามาพูดเจาะลึกกันเลยนะว่า perk ตัวนี้สามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คิด เริ่มมาที่อันแรกเลย ซึ่งอันนี้ผมไม่สามารถแสดงให้ดูได้ แต่มันเป็นความจริง คือ ในกรณีหากคุณนั้นเล่นดูโอขึ้นไป แล้วหากมีเพื่อนในทีมของคุณคนไหนก็ตามตาย คุณก็จะได้ morale แต่สำหรับ perk นี้ไม่ มันไม่ได้แค่ morale อย่างเดียว แต่มันจะได้ไอ้ค่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยครบ 100% ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งในทีมตาย คุณก็จะได้ 100% ฟรีๆเลย ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของไอ้สายเนี่ยนะ แต่ไม่ว่าไงก็ตาม ขีดจำกัดเลยของไอ้ perk นี้ก็คือสามารถ summon ออกมาได้แค่ 2 ตัวเท่านั้น นั่นก็คือข้อจำกัด แต่ by the way หากคุณสังเกตดีๆ ตัวที่คุณนั้น summon ขึ้นมาเองด้วยมือของตัวเอง คือเป็นตัวที่แบบ รอมา recharge จนได้ 100% น่ะ summon ตัวแรกอันนั้นเนี่ย ประมาณเนี้ย คือสังเกตนะว่าลักษณะของมันเนี่ย มันจะแบบ คล้ายกับ Shadow ตัวอื่นนะ แต่ในกรณีหากคุณนั้นได้ 100% มาจากการที่เพื่อนตาย แล้วคุณลองสังเกต Shadow ของตัวเองดีๆ คุณจะเห็นแบบชัดเจนเลยนะว่า ทั้งหมวกทั้งชุดและทุกๆอย่างมันก๊อปกันมาเลย คือมันเหมือนกับเอาเพื่อนของคุณที่กลายเป็นศพไปแล้ว มาทำเป็น Shadow ทีประมาณนั้นแหละ แล้วไอ้เรื่องเนี้ยมันก็รวมไปถึงกับโจงด้วย หากสังเกตดีๆ อย่างเช่นไอ้ตัวแมสเนี่ย ไอ้ที่แม่งวิ่งเร็วๆอ่ะ ที่แม่ง speedrun อ่ะ หากคุณนั้นฆ่ามันเป็นตัวแรก เอ้ย ตัวสุดท้ายอะแล้วได้ 100% พอดี แล้วคุณเสกออกมา คุณจะสังเกตนะว่า ไอ้ shadow ของคุณเนี่ย มันใส่หน้ากากประมาณนั้น คือนอกจากมึงจะ แต่งตัวให้กับตัวละครมึงได้แล้ว มึงยังแต่งตัวให้กับ Stand มึงได้ด้วย โคตรฟิน
Warning.
เอ้ย แจ่ม
Hostile presence detected.
โอ้ก็ยังแหลกอยู่ดีฮะ ก็ตามเนี่ย มันก็จะโดน target แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้มันไปแท้งคนเดียวนะ เพราะนั่นไปถือว่าความคิดที่ค่อนข้างแย่เลย เพราะไม่ว่ายังไงก็ตาม มันก็มีเลือดของมัน มันก็สามารถตายได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ตัวละครตัวนี้สามารถดูดเลือดคู่ต่อสู้ได้จากการฆ่า แต่ ไอตัวที่ฆ่าแล้วได้เลือดกลับมาเนี่ย มันจะต้อง ถูกล็อกเป้าหมายไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หากไม่ถูกล็อกเป้าหมาย ตัวนั้นก็ จะไม่ถือว่าได้เลือด เพราะงั้นก็ลืม target ก่อนฆ่าด้วย หรือไม่ก็วิ่งเข้าไปตรงๆ แล้วก็แทงแม่งเลยประมาณเนี้ย แม่งตีอันที่ ซึ่ง by the way อย่างที่ผมบอกไป มันนั้นสามารถ summon เพื่อนมาช่วยได้2แล้วถ้าเกิดมีใครในทีมตาย มันก็จะสามารถเชิญมาได้ฟรี1ตัว ซึ่งนั่นก็คือเพื่อนของมึงเองในสภาพที่เป็น shadow ไปแล้ว อย่างที่3มันสามารถฮิวได้ แล้วคุณรู้อะไรไหม มันมีสิ่งหนึ่งที่บอกเลยนะว่า nice คือมันเป็นที่สุดเลยนะ ก็คือ ไอ้เหี้ยเนี่ย มึงเห็น melee มันไหม แม่งโคตรเท่เลยสัตว์
Warning. Increased viral contagion detected.
เนี่ยแหละ ข้อหนึ่งสำคัญที่สุด แม่งอย่างเท่ ผู้สร้างอย่าลืมที่จะเอามาเป็น melee ที่ผู้เล่นสามารถใช้ได้นะ เดี๋ยวกูจะไปใช้ แม่งอย่างเฟี้ยวเลยเคียวเนี่ย มันทำให้กูนึกถึงไอ ใน RWBY อ่ะ ไอตัวที่แม่งใช้เคียวที่แม่งชื่อว่าโรสอ่ะ มึงจำได้ไหมแม่งเคียวประมาณเนี้ยแหละ งั้นก็กลับมาที่ไอประเด็นเรื่องไม้ขีด โดยผมจะแสดงให้เห็นนะว่าไม้ขีดเนี่ยมันคอมโบกับตัวนี้ได้ดีแค่ไหน คือตะเกียมันเฟลไม่นับ เข้าใจไหมอีผี หากมีใครถามนะว่าทำไมกูไม่ตัดต่อรอทำไม ง่ายๆสร้างกูตัดต่อไม่เป็น ตัดต่อเป็นกูตัดต่อทุกคลิปไปนานเลยไอ้สัตว์พร้อมกับแปะ remaster ไว้ด้วย แล้วก็อีกอย่าง Decaying Winter สมัยเนี่ย ผมไม่ค่อยเจอแฮะเท่าไหร่นะ แม่งเจอแต่ newbie เพียวๆเลย แถมแม่งอันตรายกว่าแฮะอีกเวน เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย อ้าว ไงแม่งเริ่มมามี143 HP วะ ช่างแม่งกัน โดยเรานั้นจะมาเริ่มกันที่เสกเลย เมื่อเสกดาบออกมาคุณนั้นก็เสียเลือดไปประมาณนี้ แล้วคุณสามารถฮิวได้ เนี่ย very good แต่ by the way การจะ summon เพื่อนของคุณออกมานั้น มันค่อนข้างจะใช้จ่ายเลือดเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนใช้ด้วย ประมาณเนี้ย ก็เสียเยอะพอสมควรนะ เพราะงั้นก่อนที่คุณจะเรียกเพื่อนของคุณออกมา อย่าลืมเช็ค HP ตัวเอง ไม่งั้นมึงจะได้ตายตามไอ้ไพโลแน่นอน ไอ้เหี้ยนั่นแม่งเปอร์เซ็นต์เต็ม100 แล้วแม่งก็ตาย ตัวนี่เลือดลดจนตาย แบบไม่รู้ตัว ก็ดูเหมือนจากสภาพว่า ไอ้ summoner นี่แม่งก็จะเป็นกึ่งแบบไพโลผสมกับ summoner ของไอ้ เบียวแต่นะ ไอ้หมอผีอ่ะ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยนะว่า ไอ้เหี้ยเนี่ย มันมีข้อเสียอย่างอื่นไหม อ๋อ ถ้าเกิดถามว่ามีไหมน่ะเหรอ มี ก็คือ
Warning. You are now leaving the safe area.
ถ้าเกิด คุณเดินแบบพื้นที่เรียบๆแบบเนี้ย ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเกิดคุณแบบ เนี่ย แค่นี้แม่งก็ตามไม่ได้เลยไอ้เหี้ย แม่งกรณีเดียวกันกับสกินเนอร์เลยด้วยซ้ำ แม่งก็แหลกชิบหาย เนี่ย แม่งติดและไอ้เหี้ย และอีกอย่างถ้าเกิดมันติดแล้วมันก็ติดเลยนะ มึงต้องไปลากมันกลับมาด้วย ถ้าเกิดไม่ลากกลับมามันก็ no สน no care ซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งข้อเสียของมัน และหนึ่งข้อเสียเลยก็คือแม่งเดินช้า
Readings indicate this area is safe.
เนี่ย แม่งช้า แล้วก็ในกรณีถ้าเกิดมันติแบบนั้นแล้วก็คุณนั้นต้องไปอยู่ใกล้ๆมัน เหมือนกับ หมาใน Minecraft อ่ะ มึงก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆมันสักแป๊บ แล้วก็เดิน แค่เนี้ยแม่งก็จะเดินตามมึงแล้ว แต่ถ้าเกิดมึงไม่อยู่ใกล้ๆมัน แล้วมึงเดินผ่านมันไปเลย แบบนั้นก็ทำให้มัน no สน no care มึงเหมือนกัน ซึ่งผลที่ได้ก็คือ มันไม่ตาม ซึ่งเหี้ย แล้วก็เอาจริงๆไอ้ melee เนี่ยคุณไม่ต้องไปใช้มันก็ได้
Warning, hostile forces approaching.
เพราะคุณมี stand แล้วไงล่ะ ไปเลย Star Platinum แต่ข้อเสียของการใช้วิธีนี้เลยก็คือ โปเกมอนของคุณนั้นมีโอกาสตายสูง ประมาณนั้นไอ้เหี้ย เพราะว่าณปัจจุบันมันโดน nerf ประเดี๋ยว ก็ถ้าเกิดสังเกตแล้วก็คุณน่าจะสังเกตอย่างหนึ่งได้เลยก็คือ มันอัปเดตใหม่ ซึ่งไอการอัปเดตใหม่ก็คือการ nerf ไอตัวเวงเนี่ยแหละ
Vital signs critical.
ซึ่งถ้าถามผมว่ามัน nerf อะไรก็เรื่องเลือ แม่ง lag ชิบหาย มึงหยุด lag ได้ไหมเนี่ยขอร้องแหละ ถ้าเกิดผมสามารถทำมีมแล้วผมเอาไอ้มีมเนี่ย ไปลงในทาง Discord นะของ Decaying Winter ได้ ผมจะสร้างมีมนี้เลย Developer Decaying Winter สามารถสร้างศัตรูได้หลากหลาย สร้างความเท่ได้แบบ มีสไตล์ แต่เขาไม่รู้วิธีสร้างปุ่มปรับกราฟิก แม่งโคตรเมะเซ็งมึงเชื่อเหอะนั่นคือความจริง เขาไม่สามารถสร้างปุ่ม ปรับกราฟิกได้ กูรอมาตั้งหลายอัปเดตและแม่งไม่ add มาสักที ก็ประมาณนั้นแหละแค่เนี้ย นั่นก็คือทั้งหมดของ Summoner กับตัวละครที่เพื่อนยิ่งตายแม่งยิ่งเศษ Stand ได้เยอะ แต่มีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าเสกได้แค่2ตัวนะเจ๊ แล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญ เขียวแม่งอย่างเท่เลยสัส